สวัสดีครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมบอสจากช่อง JVX Studio นะครับผม วันนี้ผมก็มาในรายการรีวิวบ้านนอกเหมือนเดิมนะผมมีของมารีวิวอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ แต่ผมจะพยายามรีวิวให้ ดีที่สุดแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดนะผม วันนี้ผมมี หูฟังไฟ RGB ไฟ RGB ลิ้นพันนะเดี๋ยวนี้ ไฟ RGB Channel เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม อ่าเป็น สายเป็นแบบไมโคร USB สองจุดศูนย์ นะครับผมหัวเลี่ยมทอง กันเลยทีเดียวไฟ ฟ้าผ่าหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีไมโครโฟนนะครับผมไมค์ติดตัวตอนนี้ครับเป็นสีส้มมีไฟด้วยครับตรงนี้ นี่ครับรอบกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมรับประกันสองปีนะครับผม วัสดุเป็นหนังครับสัดส่วนมากแล้วก็เป็นอลูมิเนียมนี่ไฟ รอบกล่อง RGB RGB โอเคเดี๋ยวเอากล่องไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะเหลาสเปคแบบพื้นฐานไปก่อน ถ้าแบบเจาะลึกผมก็จะไม่ค่อยรู้ละเอียดมาก โอเคเอาแบบเข้าใจไม่ยากง่ายๆมีเสียงตุ๊กแกร้องด้วย เรียวไทม์เป็นถึงไหน อ่า โอเคครับผมพลังเสียงเป็นพลังเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ได้ยินทุกการเคลื่อนไหวรอบด้านนะครับผม น้ำหนักเบาเพียง สามร้อยสามสิบห้า กรัมหรือว่าสามขีดนั่นเอง การใช้งานได้เป็นเวลานานไม่หนักหูหรือหัวนั่นเองครับผม ที่ครอบหุ่มด้วยหนัง ที่รองหูนุ่มใส่สบายไม่เจ็บไม่บีบหู แม่นเลยบ่เนาะแม่นแน่มีไฟ R มีไฟรอบขอบหู RGB เชื่อมต่อด้วยปลั๊ก USB เหมาะกับการใช้เล่นเกมแนว FPS RTS MMORPG MOBA แล้วก็ RPG เล่นระเบิดเหรอครับ ไม่ใช่ตบมุก สายหนาแบบพิเศษทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นใช้คู่กับ ไดเวอร์เฉพาะของ FANTECH HG ยี่สิบห้า ตัวนี้จะมี driver ด้วยผมไว้ปรับตั้งค่าเสียงค่าเมกะเฮิรตซ์อะไรต่างๆของมันนะครับผมให้เสียงนุ่มหรือว่าเสียงน้อยอะไรต่างๆแต่ว่าได้ลอง ไปเห็นเพื่อนผมใช้งานโดนครับเสียงมันจะไม่ดังมากพอดีนะครับผมไม่ไม่ออกจากหูมากไม่ทำให้เราหูเป็น อะไรแบบ ไม่ดังเกินนะเออเอาง่ายๆสายชาร์จ ตรงสายมันไม่ใช่สายชาร์จจะเป็นสาย USB ครับผมตรงสายต่อมันนะครับผมแจ็คมันนะครับ จะมีตัวคลื่น ไว้ตัด คลื่นรบกวนด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวรายละเอียด เพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างที่ description นะครับผมโอเคตอนนี้เราไป แกะกล่องกันเลยดีกว่าพูดผิดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะผม พร้อมยังพร้อมยังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ไปครับโอเคนะครับผมเราก็มาอยู่ในหน้าการที่ว่าเรามารีวิวกันแล้วนะครับผมเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับผม แต่ว่าตรงด้านข้างนี้ผมก็ได้ตัดเอามันออกมาดูไปแล้วผมเพื่อความเรียบร้อยนะผมของทางร้านนะครับผมโอเคนะครับ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะผม ไฟกลมๆใหญ่ๆยี่ห้อ FANTECH จี เอช สิบห้า อันนี้เลยนะ แคปแคปตันหรือว่ากัปตัน เจ็ดจุดหนึ่ง อะไรสักอย่างครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแปลให้ดูนะครับผม ถ้าผมว่างนะครับผม โอเค ยังไม่ว่างก็ไม่เป็นไร นี่เป็นพวก อ่า อะไรนะ โปรแกรม โปรแกรมเบอร์ในการปรับจูนของเสียงมันหรือเปล่านะครับผม น่าจะใช่นะครับผม โอเคครับ สเปคเหลาด้านกล่องเดี๋ยวผมจะขึ้นใต้ล่าง description นะครับผม โอเค มีรับประกัน สอง ปี เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็หูฟังมีไมโครโฟนเป็นสายแบบ USB Jack เป็นแบบ USB สองจุดศูนย์ นะครับผม โอเค แกะเลย นี่ ซื้อมาจากแอดไว้ โดนป้ายยามา <laughs> เล่นล้อเล่นล้อเล่น นี่ครับ ในกล่องก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ออกไปก่อน เราดูในกล่องนะครับผม โอเค ก็จะมีอ่าคู่มือที่เราชอบอ่านกันเป็นประจำนะครับผม แต่ผมก็อ่านมันอยู่แล้วนะครับผม คงใช่นะครับ นี่เป็น Warranty Card เป็นใบรับประกันนั่นเอง เก็บไว้ เอามาดูสินค้าเลยดีกว่านะครับผม นกผมนี่ก็จะนกของพ่อผมเหมือนกันนะผมก็จะขันบ่อยชิบหายไว้บอดเลยนะผม กุ๊กกุ๊กกรูกุ๊ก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 เริ่มเป็นเพลงไปแล้วนะผม โอเคนะผม นี่ครับ ตัวสินค้านะครับผม ผมไม่ได้มาขายนะผมและไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะผมซื้อมาใช้งานเองเหมือนเดิมนะครับผม ลงทุนเองใช้งานเองก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะผม นี่ผมใช้เงินผมซื้อเองนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะผม นี่ครับ ตรงขอบนี้เป็นขอบของไฟนะครับผม ไฟ RGB แบบเป็นเป็นแบบ rainbow แบบสีรุ้งนะครับ ยี่ห้อ FANTECH นะครับผม เป็นพลาสติกแข็งนะครับผม นี่ครับรูปยี่ห้อไฟไม่รูปไฟ โอเคนี่ แล้วก็มีไอ้ปุ่มปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับไมค์ก็อ่อนๆนะครับ แข็งๆนิดๆพอดีนะครับกำลังดีนะผมต้องมีไฟส้มตรงนี้นะครับผม จะมีรูไมค์ด้วยนะครับ เห็นไหมครับสองรูตรงนี้ มีน็อตน็อตไม่เกี่ยวนะครับ โอเคนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอลูมิเนียมแข็งนั่นเอง นี่ก็เป็นหนังนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นหนังเย็บลายด้ายแดงนี่หนังขี้เกียจนะครับผมไม่ใช่นะครับ หนังจระเข้โอ้ไม่ใช่ครับผมไม่รู้เอาเป็นว่าไม่ต้องรู้ด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นหนังของอะไรนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็ปรับหมุนไม่ได้นะครับ ผมก็ได้แค่นี้นะครับง้าออกแล้วก็สุบหัวเรานั่นเองครับ ผมหรือว่าสวมหัวเรานั่นเอง นี่ก็เป็นฟองน้ำนุ่มๆนิ่มๆนะผม นี่ก็เป็นตรงลำโพงของมันนั่นเอง โอเคเรามาดูด้านสายนะครับผมนี่ครับที่ผมบอกเป็นสายแบบ Micro USB สองจุดศูนย์ นะครับผมเป็นหัวนี้ครับ เป็นหัวเลี่ยมทองนะครับ ถ้าใช้ตอนฝนตกก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมอันนี้หยอกล้อเล่นนะครับอันนี้เป็นตัว คลื่นรบกวนนะครับผมไว้ตัดคลื่นรบกวนนะครับผม ดูครับสายนะครับจะเป็นสายแบบ พลาสติก หุ้มพลาสติกเคลือบนะครับหรือเปล่าน่าจะใช่แล้วเป็นแบบเม็ด เล็กๆเป็นเม็ดแบบที่เขาเอาต้อยหน้าได้เป็นแบบเป็นแบบระยิบระยิบระยับอะครับ เป็นเม็ดน้อยๆนี่ครับโอ้โหสายดูแบบ เหมือนพวกสายแจ็คของเครื่องเสียงราคาแพงนะครับ ดูดิ อย่างดีอะ หนาด้วยน่าจะไม่ขาดง่ายนะผมคิดว่าส่วนตัวนะ โอเคทั้งหมดทั้งมวลเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมเราไปดูไฟกันเลยดีกว่านะครับผม ไปเดี๋ยวโอเคครับผมตอนนี้ก็ทำการต่อไฟไปที่เรียบร้อยแล้วผมนี่ครับไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะผมให้เป็นไฟสีส้มนะครับผม ดูจากทางด้านหน้าผมจะมีไอ้ตรงขอบไปตรงนี้ด้วยนะโผล่ตรงนี้นะผม โอเคนี่ด้านข้างครับโอ้โหอย่างสวยบอกเลยคำเดียวว่าสวยจริงๆเดี๋ยวผมถอดปลั๊กไฟออกก่อนอย่าอวยมากเกินไป ไม่เกี่ยวกันตรงไหนเนี่ยโอเคนะผม ก็จะ ประมาณนี้เลย ไฟนะครับ นี่ ดูดูดู ดูมันวิ่งครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับนี่เห็นไหม ใช้ได้ไหม นี่ ดูนะครับผมอืมเป็นไฟแบบ เรนโบว์ ดูโอ้โหกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ดูอย่างนี้ ดูสวยจริง นี่ครับ นี่ครับ มีพักมีติดมีพักมีติดมีวิ่งมีอะไรโหมดอะไรไม่รู้ของมันนะครับผม อารมณ์รวมสวยครับดูครับนี่ผมเปิดสุดแล้วนะครับ นี่ดูจากทางด้านในแล้วผม นี่นะครับดูประมาณนี้นะครับผม มาดูมันวิ่งครับตึ๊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 บแล้วมันก็เต็ม แล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้นะผมตรงนี้ก็มีไฟครับตรงกลางนี่ครับ สวยจริงๆนี่ดูครับชัดๆ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนอย่าโดนลิขสิทธิ์เยอะโอเคนะครับนี่ ดูด้านหลังอ่ะดูด้านหลังดูดิโอ้โหอย่างสวยอ่ะ อวยเหมือนกับเขาจ่ายตังค์หรือว่าเขาส่งมาให้รีวิวไม่ใช่นะครับผม ผมซื้อมาใช้เองแต่ผมชอบมัก เอาไม่ใช่ชอบมันเป็นการส่วนตัวนะครับผมไฟแบบนี้ แล้วขึ้นอย่างนี้ผมชอบครับดูครับมันดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่นะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นของมันมาเองนะครับผม เป็นไงครับผม คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผม วันนี้ผมก็ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ผมรายละเอียดเพิ่มเติมผมก็จะทิ้งไว้ใต้ล่าง description เหมือนเดิมนะครับผม รายละเอียดแบบเจาะลึกหรือว่าแบบเอาแบบเข้าใจหรือว่าอะไรยังไงก็ตามนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ผมด้วยนะผมถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็ นุ่มๆนิ่มๆเดี๋ยวคลิปสุดท้ายผมจะเป็นการแบบ ทดสอบ ไมค์ตัวนี้กันว่าเสียงมันจะชัดยังไง ชัดหรือเปล่าเสียงแตกหรือเปล่าเสียงนุ่มหรือเปล่าโอเคเราไปดูคลิปเลยครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่หูฟังตัวนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วผมเรามาดูเสียงตอนนี้เสียงจากที่ท่านได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับผมดูนะครับ เช็คเช็ค one two three four อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมอันนี้ก็เสียงก็จะประมาณนี้ผมเพิ่มเติมจากเมื่อกี้นะครับผมที่ผมยังรีวิวไม่หมดนะครับก็คือการปรับไฟนะครับ ผมจะให้ดูนะครับผม จะเป็นรูปสัญลักษณ์ไฟนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เราถ้ากดเรากดปุ๊บนะครับมันเป็นระบบแบบทัชสกรีนหรือว่าสัมผัสนะครับผมนะครับไฟมันจะดับไปนะครับ เรากดปุ๊บเห็นไหมไฟมันจะวิ่งขึ้นตึ๊บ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 แล้วก็หมุนอ้อมนะครับ โอ้อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนี่ผมรีวิวแบบหน้างานเลยนะผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะไม่ได้เตรียมแล้วไม่ได้ใส่โพยอะไรมา ตุ้ย ผิดขัดเอาเป็นว่าผมรีวิวอย่างนี้เลยนะครับผมสไตล์ของบ้านๆบ้านนอกนะผม นี่ครับ เห็นไหมครับ กดเปิดปิดตรงนี้นะผมตรงนี้ก็เป็นตัวที่ว่าปรับระดับเสียงนะผม นี่ครับเพิ่มเติมจากตัวนี้นะผมโอเคนะครับ เสียงนะครับผมเสียงจากหูฟังตัวนี้ก็เป็นเสียงแบบ ออกจะทุ้มๆนะครับผมทุ้มๆแหลมกลางๆนะผมเสียงก็กำลังดีนะผม แต่สำหรับผมต้องเป็น แบบทุ้มเยอะกว่านี้นะแบบบุ้มบุ้มบุ้มแบบขี้หูสั่นสะเทือนอะไรประมาณนี้นะผม นี่ครับตรงนี้ก็เป็นไฟนะครับ โอเคแล้วมันจะมีรูไมค์สองตัวอยู่ตรงด้านนี้นะผม นี่เราใส่แล้วจะเป็นประมาณนี้ครับด้านข้าง นี่ครับสวยครับเป็นไฟเรนโบว์สวยดีนะครับ นี่นะผม โอเคนะผมก็ไม่ได้ใช้ไมค์จากมือถือหรือไมค์จากไมค์โบย่าอะไรนะผมเอาออกนะครับตอนนี้ก็คือใช้จากตัวนี้นะผมเสียงก็ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันผมก็ยังไม่เคยฟัง เหมือนกันนะครับว่าเสียงมันจะออก ไปทางแหลมหรือว่าจะยังไงแต่ว่าเสียงหูฟังนี่เป็นแบบ ทุ้มๆเยอะทุ้มๆไม่มากเสียงกลางๆแบบเสียงระดับเกรด สักสิบคะแนนเอาสักเจ็ดคะแนนแล้วกันเสียงคุณภาพของเสียงนะครับผม แต่คุณภาพของไมค์นี่ผมยังก็ ยังไม่ได้ฟังกันท่านท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ ฟังแล้วก็พิจารณากันดูนะผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นการประกอบการตัดสินใจของใครหลายๆคนที่จะไปซื้อตัวนี้นะครับผม ผมอาจจะพูดผิดบ้างรีวิวผิดบ้างผมก็ต้องขอโทษ ขออภัยไว้นะผมผมจะพัฒนาตัวเองไปถึงขั้นที่สุดให้ได้นะครับผม ไม่ต้องแปลกใจทำไมผมต้องหันไปทางอ่าด้านนี้ด้านนี้หรือว่าด้านนี้ อ่าด้านนี้มั้งครับด้านนี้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 เพราะว่าผมใช้กล้องโน้ตบุ๊กอัดนะครับผมตอนนี้ตัวแรกเนี่ยเป็นกล้องมือถือตอนนี้เป็นกล้องของโน้ตบุ๊กนะผมแล้วผมมีสองจอคือคือจอนี้ ผมไม่ดูตอนผมอัดนะครับผมว่ามันเป็นยังไงผมก็เลยไม่ไม่ค่อยได้มองกล้องเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่ได้ ชินกับการมองกล้องแบบตรงๆนี้ครับ ยังไม่ชินนะครับผมต้องต้องขอโทษด้วยนะผม โอเคผมขอจบคลิปรีวิวการเพียงเท่านี้ผมพูดโอเคขอจบคลิปนี้มาประมาณสักสามสี่รอบแล้วมั้งครับ อันนี้ก็คือจบจริงๆนะผม โอเคก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง JVX Studio นะผมเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะผมวันนี้ก็ สุดท้ายก็ขอย้ำนะผมว่าไม่ได้จ้างผมมาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะผมซื้อมาใช้เองนะผม เพราะความชอบส่วนตัวแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ เป็นข้อมูลของตัวนี้นะครับผม นั่นดับอีกแล้วผมไปกดตกทำไม โอเค ติดละก็ประมาณนี้ผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย